ประชาชนนะคะดิฉันสุธวันสุบรรณาอยุทยาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมในฐานะโฆษกพรรคเก้าไกลพร้อมด้วยสอสอประเสริฐคงสอนุวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเก้าวไกลวันนี้นะคะพวกเรามีเรื่องที่จะมาเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบจำนวนทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกค่ะกรณีบริษัทร,รถยนต์ต่างชาติและกระบวนการยุติธรรมไทยค่ะ เรื่องที่สองข้อกังวลต่อการฟ้องคดีเพื่อปิดปากประชาชนเรื่องที่สามค่ะการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายสายประจำปีงบประมาณสอง5ห้าห้าค่ะและเรื่องสุดท้ายค่ะเรื่องที่สี่กรณีที่คุณประเสริฐคงออกมาพูดเรื่องวัคซีนค่ะเรื่องแรกนะคะกรณีบริษัทร,รถยนต์ต่างชาติติดสินบนผู้พิพากษ์าไทย สืบเนื่องจากมีการรายงานจากสนักข่าวต่างประเทศนะคะถึงการสอบสวนของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐและสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สหรัฐที่เกี่ยวข้องกับกรณีการจ่ายสินบนของบริษัทร,รถยนต์ให้แก่ผู้พิพากษาศาลยุติธรรมไทยเพื่อให้ช่วยเหลือในการตัดสินคดีเกี่ยวกับภาษีนำเข้าสินส่วนรถยนต์คิดเป็นจำนวนเงิน350รล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ11,000ล้านบาทซึ่งปัจจุบันคดีดังกล่าวอยู่ในชันดีการนั้นเมื่อไม่นานมานี้นะคะได้มีการเปิดเผยชื่อของผู้พากษาที่เกี่ยวข้องกับการรับสินบนหรือเป,เป็นเป้าหมายในการเจรจาต่อรองอย่างน้อย3คนซึ่งล้วนมีตำแหน่งระดับสูงนะคะพักเก้าไกลเห็นว่ากรณีนี้ทำให้พี่น้องประชาชนมีความกังวลและตั้งคำถามถ,ามถึงความโปร,งร่งใสซื่อส,สัตย์สุจริต ของหน่วยงานและองค์กรที่ทําหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันของไทยทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายในศาลเองหรือหน่วยงานภายนอกนะคะนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ชาวไทยหลายคนนะคะเพิ่งมารู้ได้จากผลพวงของการสอบสวนของประเทศอื่นนี่น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบย้ำนะคะว่าองค์กรตรวจสอบของบ้านเรานั้นอ่อนแอด้อยประสิทธิภาพเพียงใด นอกจากนี้ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าศาลและสถาบันตุลาการเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้เสมอไปนะคะพักเก้าไกลจึงขอเรียกร้องให้มีการตรวจสอบภายในองค์กรอย่างเร่งด่วนที่ฉันทราบว่าเมื่อวานนี้นะคะทางโฆษกสารนิติิรรมเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่ามีการตั้งคณะกรรมการนะคะเป็นคณะทํางานตรวจสอบและติดตามผลการดําเนินการต่อข้อกล่าวหากรณีภาษีอากรที่เป็นข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ โดยมีเลขาสารพิธรรมนะคะนั่งเป็นประธานเองพักเก้าไกลหวังว่าจะมีการดําเนินการสืบสวนสอบสวนและรายงานผลจากกรณีดังกล่าวนะคะสู่สาธารณะให้โดยเร็วที่สุดและละเอียดที่สุดซึ่งการสอบสวนนะคะจะต้องไม่จํากัดอยู่เพียงแค่บุคคลที่ปรากฏชื่อตามข่าวเท่านั้นหากจะ,จะต้องขยายผลไปยังผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ ครั้งนี้ในฝ่ายมติบัญญัติมีหน้าที่ประการหนึ่งก็คือการสอบหาข้อเท็จจริงของการกระทำที่อาจไม่ชอบด้วยกฎหมายและในฐานะผู้แทนประชาชนค่ะที่ต้องพิทักษ์ผลประโยชน์ของประชาชนที่ออกเสียงเลือกพวกเรามาค่ะพักก้าวไกลจะดําเนินการส่งคําร้องในเรื่องดังกล่าวไปยังคณะมาตรีการการป้องกันและปราบปรา,กปามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะ ในกรณีนี้นะคะดิฉันอยากบอกว่ากระบวนการยุติธรรมที่ปราศจากการตรวจสอบจะนำประเทศชาติไปสู่ความพังพินาศค่ะเราจึงต้องมีการตรวจสอบอย่างเร่งด่วนค่ะที่นองประชาชนคะในท้ายที่สุดถ้ากรณีนี้เป็นเจตนาริตจริตสิ่งหนึ่งที่จะเป็นเครื่องมือให้มีการตรวจสอบการใช้อำน,นาจตุลาการนั่นคือการผ่านร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิม่มเติมประมวลกฎหมายอาญา สบับปที่พอสอว่าด้วยการเอาผิดเจ้าพนักงานยุติธรรมในฐานบิดเบือนกฎหมายตามที่พักเก้าไกลได้แสดงข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งตามนี้นะคะร่างพรบรดังกล่าวนะคะได้มีสอสอพักเก้าไกลเข้าชื่อกันนะคะก็ครบตามที่รัฐมนูญก,กำหนดแล้วค่ะซึ่งในสัปดาห์หน้านะคะเราจะมีการยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะร่างพรบรดังกล่าวนะคะ ก็จะแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาโดยเพิ่มมาตรา200ขัอหนึ่งในวรรคสองนะคะกำหนดฐานความผิดจากการบิดเบือนกฎหมายของผู้พิพากษาและตุลาการความว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการกระทำการบิดเบือนกฎหมายในการพิจารณาคาดีการทำคำสั่งรับหรือไม่รับฟ้องการทำคำพิพากษาหรือคำสั่งทีขาดตัดสินคดี หรือการทำำําคําสั่งคําร้องหรือคําขออื่นใดเพื่อให้เกิดประโยชน์หรือความเสียหายแก่ผู้เสียหายผู้ต้องหาหรือคู้ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องระวานโทษจาคุกตั้งแต่สามปีถึงยี่สิปีค่ะนี่คือเรื่องแรกนะคะและเรื่องถัดมาค่ะกรณีนี้นะคะเป็นข้อกังวลต่อการฟ้องคดีเพื่อปิดปากประชาชนค่ะในขณะนี้นะคะมีการดําเนินคดีเชิงยุทธศาสตร์หรือการหยุดยัง้ง การเคลื่อนไหวของประชาชนนะคะเรียกสั้นๆว่าคดีติดปากหรือสลับนะคะโดยการฟ้องคดีแบบนี้ไม่ได้หวังให้ได้มาซึ่งความยุติธรรมแต่มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างภาระให้กับผู้ถูกฟ้องที่แสดงความคิดเห็นวีภาพิจารณ์อาจจะเป็นการวิจารณ์รัฐบาลหน่วยางานต,ต่างๆหรือเอกชนเองก็ตามคะ่ะปัญหาของคดีสลับที่สำคัญที่สุดนะคะทำให้ประชาชนไม่กล้าสแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นสาธารณะ พาอพูดจะถูกฟองร้องซึ่งจะทำให้เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาสําหรับภาครัฐเองนะคะก็มีปัญหาที่จะตามมาค่ะก็จะมีคดีรบกวนรบกวานะคะซึ่งทําให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีพาระง,งานเยอะเกินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเป็นเรื่องมาตั้งแต่ต้นซึ่งจะทําให้ไม่สามารถอำนวยความยุติธรรมกบาบคดีอื่นๆที่เกิดขึ้นได้โดยเร็วนะคะเราต้องมาเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นนี้ค่ะแทนที่รัฐบาลจะกระหนกเห็นปัญหาเหล่านี้และหาทางแก้ไขนะคะ กลับกลายเป็นต้นแบบในการไล่ฟ้องแตละประชาชนตัเองค่ะที่เลวร้ายกว่านั้นพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้ตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อดําเนินการฟ้องหมิ่นประมาทประชาชนนะคะฟ้องระหว่างตัวเองกับประชาชนซึ่งนี่เป็นเรื่องไม่ปกติในแง่ของสามัญสำนึกและการใช้อานาจหน้าที่อย่างไม่มีจริยธรรมของบุคคลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะคะนายกเนี่ย มีคำสั่งที่32/2563ลงวันที่21กันยายน2563ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความมันเป็นเท็จเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ซึ่งมีเสีอเรียก้งสั้นๆว่าคณะกรรมการคอตอสอนะคะล่าสุดมีการฟ้องคุณจอวินยูนะคะในข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าละอายมากเพราะต้นเหตุคดีนี้มาจากการที่รัฐบาลไม่สามารถตอบคำถามหรือชี้แจงสิ่งที่ประชาชนสงสัยได้ก็เลยเลือกใช้การแลปปิดปากนะคะเพื่อสร้างสังคมแห่งความเงียบขึ้นมาในรายละเอียดทางกฎหมายนะคะโดยทั่วไปเนี่ยการฟ้องหมินประมาทเนี่ยปกติเป็นการฟ้องในฐานะส่วนตัวการวิภาวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ย จึงเข้าข่ายข้อยกเว้นความผิดตามกฎหมายหมิ่นประมาทอยู่แล้วการตั้งคอตสอขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดความยุ่งยากแก่ผู้ถูกฟ้องร้องและเป็นการกลั่นแกล้งอย่างชัดเจนนะคะนอกจากผิดจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วยังหาผิดรัฐธรรมนูญอีกด้วยนะคะขัดต่อรัฐธรรมนูญค่ะการตั้งคอตสสเพื่อดูแลเรื่องส่วนตัวหรือความผิดเฉพาะบุคคลเนี่ยเป็นการใช้งบป,ประมาณแผ่นดินเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างชัดเจน เนื่องจากคอตสอที่มาจากคําสั่งราชการนะคะจะใช้งบป,ประมาณทั้งภาษีประชาชนต่างๆมาดําเนินการนะคะทำแบบนี้นะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องออกมาตอบคําถามให้ได้ว่ามีความเหมาะสมหรือเปล่านะคะในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้บริหารประเทศค่ะนอกจากนั้นนะคะคดีสลปจากรัฐบาลชุดนี้นะคะยังทําเป็นระบบค,ค่ะเพื่อจงใจปกปิดความล้มเหลวจากการบริหารราชการแผ่นดินของตนเอง ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เท่านั้นที่ใส่กลไกนี้นะคะแต่หน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ d e s นะคะไม่ว่าจะเป็นภายใต้การบริหารของอดีรตรัฐมนตรีคุณพุทธิพงศ์คุณกากนหรือรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะคะคุณชัยวุฒนาคมานุสร์ที่ได้ให้กระทรวงเนี่ยทำแต่เรื่องแบบนี้เช่นกันทั้งที่ควรจะเป็นความหวงังเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจในโลกยุคใหม่แต่กับไล่ฟ้องประชาชนตามพรบอรคอมพิวเตอร์ โดยใช้ข้อมูลที่ผิดพลาดคาดเคลื่อนหรือที่เรียกว่า Misinformation นะคะมาไล่ฟองประชาชนโดยตีความว่าเป็นเฟ n นิวไปซะทั้งหมดนะคะการกระทำดังกล่าวก็เป็นการแสลปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะเพราะไม่ต้องการให้ประชาชนวิจาร์ณความล้มเหลวในการบริหารจัดการวิกฤตโควิด -19 นะคะซึ่งล้มเหลวทั้งในแง่ของสาธารณสุขและในแง่ของเศรษฐกิจค่ะ ในเรื่องสุดท้ายนะคะต่อกรณีสลับที่อยากกล่าวถึงก็คือมีการออกหมายเรียกคดีมาตรา,า1นึตามพออาญานะคะกับเยาวชนอายุ14ปีเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ทําให้เห็นได้ชัดว่ากฎหมายมาตรานี้ถูกใช้อย่างพร่ําเพื่อหากจําจกันได้นะคะจุดเริ่มต้นของการใช้กฎหมายดังกล่าวเริ่มขึ้นในวันที่พลเอกประยุทธ์ประกาศให้ใช้กฎหมายทุกฉบับเพื่อจัดการกับผู้ชุมนุมค่ะนับตั้งแต่นั้นจึงมีการนํามาตรา 1- นึกลับมาใช้อีกครั้ง และใช้อย่างเกินขอบเขตตีความอย่างเกินตัวบทกฎหมายนะคะส่วนทำให้มีผู้ถูกดำเนินคดีจำนวนมากค่ะสิ่งที่น่ากังวลนะคะคำถามของดิฉันก็คือการทำแบบนี้จะทำให้คนรุ่นใหม่สามารถปรักและศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ได้จริงๆหรือการที่คนถูกคดีนี้มีอายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะทำให้ดิฉันเชื่อว่าการกระทำเช่นนี้ไม่เป็นผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เลยค่ะ การอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะย่อมมีความคิดเห็นที่หลากหลายคําวิภา์วิจารณ์นะคะจะกลายเป็นคําตดสินนินทาก็ต่อเมื่อทําให้เรื่องนั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ถูกปกปิดเป็นลับไม่โป่งใส่นะคะหลายๆเรื่องรัฐบาลควรมีคําตอบให้กับประชาชนก็กลับไม่ตอบกลายเป็นการสนทนาด้วยข้อมูลที่ถูกบ้างผิดบ้างนะคะพร้อมกับข้อกล่าวหาว่ามีคนนู้นคนนี้อยู่เบื้องหลัง ซึ่งเราต้องขอย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่เป็นคำถามแห่งยุคสมัยและเป็นคำถามปกติที่สามารถพูดคุยกันได้นะคะด้วยสามัญสำนึกก็อยากจะบอกว่าก่อนทำเช่นนี้ไม่เป็นผลดีเลยค่ะและกรณีล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้นที่พิษณุโลกค่ะในเบื้องต้นสสปฏิพาสันติพารานะคะได้เตรียมพร้อมประกันตัวหากมีหมายจับออกมาค่ะซึ่งราก้าวไกลยืนยันว่าจะเดินหน้าแก้ไขมาตรานี้อย่างแน่นอนค่ะซึ่งได้ยื่นฐานสภาไปแล้วค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะก็จะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยดำเนินการคดีสลปอย่างเป็นระบบเพื่อปิดบังความผิดพลาดล้มเหลวของตนเองนะคะซึ่งพรรคก้าไกลจะเดินหน้าเต็มที่ในการผลักดันชุดร่างกฎหมายคุ้มครองสิทธทิเสรีภาพในการแสดงออกและสิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมของประชาชนซึ่งยื่นไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้5ฉบับตั้งแต่วันที่10กุมภาพันธ์2564ค่ะ คเก้าไกลนะคะอยากให้ทุกคนร่วมกันส่งเสียงให้ดังขึ้นอีกเพื่อสนับสนุนและทําให้กฎหมายเหล่านี้ถูกบรรจุเป็นวาระพิจารณาและผ่านสภาพเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะเรื่องที่3ค่ะเป็นเรื่องการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจําปีงบประมาณ2565นะคะในวาระรับหลักการ ซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ31พฤษภา,าคมถึงวันที่2มิถุนายนนะคะพักเก้าไกลมีการเตรียมผู้อภิปรายไว้ทั้งหมด21คนค่ะการอภิปรายนะคะจะเป็นภาพรวมของงบปี65ซึ่งพักเก้าไกลเนี่ยจะอภิปรายให้เป็นงบของการฟื้นฟูประเทศค่ะในปี65นะคะเราจำเป็นต้องฟื้นฟูประเทศจากวิกฤตโควิด COVID -19 นะคะและเราก็ไม่ได้ต้องการแค่ให้ประเทศกลับไปเป็นเหมือนเดิมค่ะเราต้องการให้ประเทศดีกว่าเดิมค่ะ วิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เห็นได้ชัดว่าประชาชนเนี่ยมีความเปราะบางและไร้ความมั่นคงในชีวิตได้มากเลยนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยไม่มีหลักประกันใดๆให้ประชาชนเลยคนที่จนอยู่แล้วก็จนลงไปอีกนะคะชนชั้นกลางที่ระดับฐานะปานกลางนะคะเพราะมีอะไรมากระทบนิดหน่อยก็แทบจะกลายเป็นคน,คนจนได้ในชั่วข้ามคืนค่ะพ่อค้าแม่ค้านักร้องนักดนตรีเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กขาดรายได้และมีหนี้สินมากมาย แต่สิ่งที่เจอในปี65นะคะงบของปี65มีการตัดสวัสดิการไปค่อนข้างมากค่ะงบปัดคนจนถูกตัด20 0 0 0ล้านบาทงบประกันสังคมถูกตัด20 0 0 0ล้านบาทงบบัตรทองถูกตัด1.8พันล้านบาทนี่ไม่ได้สร้างความมั่นคงให้ชีวิตประชาชนเลยและไม่ได้เป็นการฟื้นฟูอย่างแท้จริงค่ะ ในส่วนของงบประมาณที่ควรจะตดัดบางอย่างกลับยังมีให้เห็นนะคะเช่นง,งบกรลาผมยังมีการซื้ออาวุธซื้อกระสุนซื้อเรือดำน้ำําซึ่งงบการซื้ออาวุธถูกปรับลดลงในสัสดส่วนที่น้อยกว่างบประมาณด้านสวัสดิการซะอีกทราบดีนะคะว่าหลายอย่างเป็นเรื่องของความมั่นคงแต่ภาคก้าวไกลอยากให้ดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยคะ่ะการจัดงบประมาณทั้งหมดนี้นะคะทำให้เราไม่ไว้ใจให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา บริหารงบประมาณประเทศอีกค่ะาพากก้าไกลจะรวบรวมข้อมูลมาอภิปรายตลอดสาวันนี้อย่างเป็นระบบผ่านผู้อภิปรายทั้ง21คนค่ะอยากให้ทุกท่านติดตามรับชมด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะพักเก้าไกลอยากฝากไปยังหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่จัดสรรสวัสดิการให้กับประชาชนและผ่านไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่ถูกปรับลดงบป,ประมาณอย่างไม่เป็นธรรม อยากเรียนให้หน่วยงานต่างๆทําการบุตรงบเข้ามาที่กรรมธิการงบประมาณค่ะเพราะถ้าพราบงบประมาณผ่านวาระแรกไปนะคะในชั้นกรรมติการพักเก้าไกลจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะตัดงบที่ไม่จาเป็นเพื่อมาเติมงบประมาณให้กับพวกท่านที่มีหน้าที่นํางบไปดูแลชีวิตประชาชนค่ะต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายค่ะของคุณประเสริฐพง์ค่ะครับเียนท่านสื่อมวลชน ก็พี่น้องประชาชนนะครับผมสอส,อสอประเสริฐพงศนวัน์สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกลน,นะครับประเด็นแถลงข่าวของผมวันนี้ก็สืบเนื่องจากทวิตของผมนะครับที่ออกไปเมื่อวันพฤห,หัสบดีที่ผ่านมาซึ่งทําให้เกิดดราม่ากล่าวหากันนะครับโดยบางส่วนผมก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อไปบ้างแล้วนะครับที่ไปปรากฏทั้งในสื่อข่าวสดไทยรัฐหรือช่องแดหรืออีกหลายๆสื่อที่มานะครับ แล้วก็ที่โทรมาสัมภาษณ์และที่ผมเขียนโพสต์ในเพจก้าวไกลกระบี่แล้วก็ในเฟซบุ๊กส่วนตัวของผมก็ตามนะก็ได้ตอบไปบ้างแล้ววันนี้ก็จะขออนุญาตถแถลงเพิ่มเติมให้ชัดเจนที่ขึ้นว่าเจตนาที่แท้จริงของการทวิตสื่อสารออกไปก็เพื่อให้มีการตรวจสอบถึงกรณีของสอสอที่มีโอกาสได้รับเลือกวัคซีนสชนิดต่างกันที่ประชาชนเชื่อว่าวัคซีนแอสตาราเซเนกา มีคุณภาพป้องกันโควิดได้ดีกว่าวัคซีนซิโนแวคที่มีปริมาณมากกว่าซึ่งระหว่างสสที่เลือกได้นะครับโดยฐานดุลพินิษของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเวลาไปขอรับการฉีดวัคซีนกับประชาชนทั่วไปทุกคนญาติพี่น้องของเราที่แตกต่างกันคือเลือกไม่ได้เลยอันเป็นสาระสําคัญนะครับของการถแถลงวันนี้เพราะว่าเป็นการต้องการสื่อสารนะครับให้มีการตรวจสอบ กระบวนการจัดสรรวัคซีนที่ผมต้องถามเรื่องการมีสองมาตรฐานนะครับของรัฐบาลเรื่องอภิสิทธิ์ที่ร,รัฐบาลเนี่ยให้สอสอได้รับเลือกวัคซีนได้อย่างไรนะครับอ่านทวิตเตอร์นะครับต้นเหตุของผมเนี่ยอาจจะดูเหมารวมนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ระบุชัดนะครับว่าเป็นสอสอรัฐบาลทั้งหมดหรือฝ่ายค้านทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จริงๆเนี่ยรัฐบาลต้องตอบนะครับไม่ใช่ให้สสบางคนมาแก้ตัวว่าตัวเองก็ฉีดซีโนแวคเพราะมันมีคนที่ได้เอสตาเซเนกาจริงโดยมีอายุต่ำกว่าหกปีซึ่งไม่ไปเปิดดามข้ออ้างของรัฐบาลหรือหลักวิชาการที่ตกเป็นข่าวออกมานะครับซึ่งถ้าสภา,าเปิดข้อมูลออกมาก็จะรู้กันเพราะผมก็ได้ท้าทายออกไปแล้ววันนี้ก็ขอมาย้ำอีกครั้งนะครับขอใหการเปิดข้อมูล ผมต้องการถามหาความโปร่งใสครับตามหลักธรรมาภิบาลที่รัฐบาลประกาศตามนโยบายแล้วก็ให้ขา้าราชการใช้อยู่ในประเทศนี้นะครับเรื่องของระบบจัดสรรวัคซีนนะครับที่เป็นบรรทัดฐานในระหว่างสสที่เลือกได้แต่ประชาชนเลือกไม่ได้ที่เป็นสาระสาคัญครับซึ่งผมได้เห็นกับตาได้ยินกับหูว่าสสฝ่ายรัฐบาลเองได้ฉีดแอสตราเซเนกนะครับแล้วก็ ข่าวของแม้กระทั่งฝ่ายค้านเองก็ได้ฉีดแอสตราเซเนกาซึ่งมีอายุต่ากว่า60ปีก็อยากดูว่ารัฐบาลจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับสุดท้ายก็มีสสหลายคนนะครับมาเกาะกระแสผมซึ่งผมก็ไม่อยากลงรายละเอียดนะครับว่ามีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับโดยเฉพาะมีเพื่อนสสที่อาจจะไปกล่าวอ้างว่าเจอผมในวันฉีดวัคซีนที่จังหวัดกรบีนั่นนี่นู่นซึ่งจริงๆแล้ว การตอบของผมหรือให้สัมภาษณ์สื่อนะครับถ้าอ้างเรื่องเพื่อนสสผมไม่ได้กล่าวถึงท่านนั้นนะครับผมกล่าวถึงท่านสสปริญญาช่วยเกียรติคีรีรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจังหวัดตรังนะครับที่ได้รับการโทรศรัพท์สื่อสารจากเจ้าหน้าที่ของรัฐและถามย้ำมาตลอดว่าถามย้ำหลายครั้งครับว่าเป็นสสพาังประชารัฐหรือไม่และเมื่อไปฉีดวัคซีนนะครับก็เอาวัคซีนซีดูเอ็กฉีดได้แต่ไม่เขียนในกระดาษนะครับในใบรับใบนัดว่าฉีดวัคซีนอะไรให้ จนสอสอปริญญาช่วยเกติรักต้องโทรศัพท์ไปสอบถามหลังจากที่พวกเราตั้งวงคุยกันในวันพฤหัสที่ผ่านมาที่สภาผู้แทนราษฎรว่ากรณีวัคซีนแต่ละคนได้รับการฉีดอะไรอย่างไรได้ข่าวจากฝ่ายรัฐบาลว่ายอย่างไรได้ข่าวจากฝ่ายค้านว่าอย่างไรใครได้รับฉีดวัคซีนแล้วยังใครไปฉีดที่โรงพยาบาลของจังหวัดไหนใครไปฉีดที่บําราดนาลาดูนนะครับซึ่งแอสตราเซเนกาเนี่ย ที่รัฐบาลนําเข้ามาแสนกว่าโดสนะครับแบ่งยังไงจัดสรรยังไงนะครับที่มีท่ามกลางข่าวนะครับที่มีผู้บริจาคให้โรงพยาบาลเนี่ยได้ฉีดแอสตราเซเนกาคนมีเส้นสายก็ได้ฉีดแอสตราเซเนกาแอสตราเซเนกานะครับซึ่งทุกคนทราบดีและมีคนได้ฉีดแอสตราเซเนกาทั้งที่อายุไม่ถึง60ปีนะครับเรื่องใหญ่กว่านั้นคือประชาชนเนี่ยไม่ได้ฉีดซีโนแวค แต่รัฐบาลใช้การหลอกล่อต่างๆให้ประชาชนไปฉีดซีโนแวคแบบลับๆไปเถอะนะครับทั้งทั้งที่ประชาชนต้องมีสิทธิในการเลือกวัคซีนตามรัฐธรรมนูญด้วยตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคด้วยซึ่งสสได้เลือกนะครับสสมีโอกาสนะครับได้เลือกแอสตราเซ e นกากับซีโนแวคโดยไม่คำนึงถึงอายุนะครับฝ่ายค้านบางคนก็ได้แอสตราเซเนกที่ผมย้ําไปทีนี้ผมก็ต้องถามว่าทําไมรัฐบาลให้สิทธิสสเลือกครับ รัฐบาลต้องตอบนะครับการบริหารสต๊อกจะต้องโปร่งใสทั้งแอสตาเ e n นกาและ s i n น v วคซึ่งถ้ารัฐบาลโปร่งใสนะครับต้องบอกมาหมดสิว่าได้แอสตาเซเนกามาแสนห0 0่งหมืดโดสหรือแสนกว่าโดสที่ว่าเนี่ยให้ใครไปบ้างเอาไปเกลีย่ยให้ใครเอาไปให้ที่ไหนนะครับซึ่งก็อีกไม่นานก็จะมีแอสตาเซเนกาเข้ามาอีก6กล้านหกล้านโดสนะครับว่าจะทำอย่างไง ประชาชนไม่มีสิทธิ์รู้เลยครับแค่หลักแสนนะครับหลักแสนโดสล็อตนี้ที่เข้ามายังทําอะไรไม่ได้เลยยังไม่อธิบายเลยแล้วก็เกิดกรณีเลือกปฏิบัติมาแล้วถามว่าที่มาใหม่60ล้านโดสเนี่ยจะเป็นยังไงจัดสรรอย่างไรนะครับผมเป็นกรรมาการคุ้มครองผู้บริโภควันพฤหัสบดีประชุมนะครับก็มีตัวแทนรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็มาให้คําชี้แจงให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาการคุ้มครองผู้บริโภค มีระดับอธิบดีรองอธิบดีตัวแทนนะครับผู้อำนวยการออยหรือแม้กระทั่งผอซีนสห่งาติก็มีการไม่มีการชี้แจงข้อมูลนะครับข้อมูลเหล่านี้นะครับและก็จากข่าวการฉีดซิโนแวคที่คลองเตยนะครับก็ทุกคนก็ทราบดีว่าไม่โปร่งใสการจัดสรรมีแค่ไหนเป็นธรรมไหมใครได้ฉีดครับสสได้เลือกแต่ประชาชนไม่ได้เลือกนี่มีเหตุผลอะไรที่สสได้เลือกนะครับคนที่ควรฉีดแอสตาเซเนกาที่ ที่ในประเทศไทยที่ควรได้ฉีดก็คือกลุ่มหมอครับกลุ่มพยาบาลคนหน้างานนะครับมากกว่าซึ่งเราก็ได้ข่าวว่ามีคนดังหลายคนนะครับได้ฉีดแอสซาเซเนกาไปเพราะว่าไปบริจาคให้โรงพยาบาลบ้างหรือว่ามีบุญคุณกับโรงพยาบาลบ้างนะครับเรื่องนี้จะจบและชัดเจนนะครับเมื่อออกมาชี้แจงโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หรือนายกรัฐมนตรีนะครับถึงการจัดสรรวัคซีนทุกยี่ห้อทั้งแอสตรา e ซเนกาซีโนแวคนะครับผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้ต้องการทะเลาะกับสสคนไหนยังไงนะครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมนะครับแล้วก็ต้องการให้ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ภาคประชาชนได้ประโยชน์มากกว่านะครับผมยืนยันว่าไม่ได้เอาประเด็นวัคซีนเป็นประเด็นการเมือง เป็นข้อขัดแย้งใดๆในสังคมที่พวกเรากำลังทุกคนคนไทยทุกคนกำลังตกใจแล้วก็มีความเกรงกลัวในประสิทธิภาพของวัคซีนที่ไม่ผ่าน WHO องค์การอนามัยโลกแต่อยองค์การอาหารและยาไทยบอกรับรองซึ่งรัฐบาลเองก็ยังไม่ได้รับคำยืนยันจาก WHO นะครับการตั้งคำถามทั้งหมดของผมนะครับก็เพื่อ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยครับท่านาสื่อพอจะมีคำถามอะไรบ้างไหมครับยินดีนะครับ ผมจะกังวลทําไมฮะในเมื่อการทวิตของผมเนี่ยเป็นการทวิตบอกข้อมูลข้อเท็จจริงซึ่งผมก็บอกแล้วว่าผมก็ไม่ได้เหมารวมทั้งหมดแล้วก็จริงๆร,รัฐาบาลต้องตอบเรื่องนี้นะครับแล้วถ้าท่านเลขาสภาชี้แจงว่าไม่เลือกปฏิบัติผมก็ยังเรียกร้องอยู่ดีแหละครับว่าข้อเท็จจริงจะเคลียร์ก็ต่อเมื่อมีการเปิดเผยรายชื่อสอสอ,อายุสส และวัคซีนที่สสได้รับครับผมไม่กังวลอะไรรลกครับซึ่งการทวิตของผมก็พร้อมจะรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะผมยืนยันว่าผมทวิตความจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้ต้องการให้เกิดข้อขัดแย้งในเชิงวิกฤตของประเทศโดยเฉพาะวัคซีนทุกอย่างเป็นไปเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับมันมีข้อสงสัยก็ได้เพราะข้อที่จริงนะวันนี้เห็นได้ชัดครับสสฝ่ายค้านก็ได้รับแอสซ่าเซเนกาทั้งที่อายุไม่ถึง60ก็มีผมก็เลยต้องตั้งคําถามว่า แล้วเกิดอะไรขึ้นกับการจัดสรรวัคซีนของรัฐบาลก็เรียกร้องตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับก็ถ้าเกิดว่าทางรลขาสภาได้ชี้แจงให้ชัดไปกว่านั้นนะครับผมก็ยินดีว่าประชาชนก็จะได้ประโยชน์ครับว่าเปิดเผยสิครับเปิดเผยว่าสสแต่ละคนทําไมมีโอกาสได้รับเลือกแต่ประชาชนไม่มีโอกาสได้รับเลือกในวัคซีนสองชนิดสองยี่ห้อที่ความรู้สึกประชาชน บอกว่าอีกยี่ห้อหนึ่ง W ี o ชวรับรองอีกยี่ห้อหนึ่งไม่ได้รับรองแล้วการฉีดจัดสรรไปที่ไหนอะไรอย่างไรเหมือนที่ผมแ,ละะแ,แมถมลงนั่นแหละครับเากแทรที่ออกมาทหาหลักฐานการกล่าวอ้างัานหลตอบยังไงผมก็ทวงถามหาหลักฐานความจริงเหมือนกันนะครับว่าหลักฐานของผมที่พูดก็คือว่าเราได้ยินกับหูดได้เห็นกับตาไงครับว่าจากการพูดคุยกับสอสอ ในทั้งพรรคฝ่ายค้านด้วยกันนะครับเพื่อนสสหลายคนเขาก็พูดยืนยันมาและบอกตรงๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันผิดจากการถแถลงของสถาบันที่รับผิดชอบว่าคนที่อายุต่ำกว่าคนที่อายุายสูงกว่า60ฉีดแอสตราเซเนกาแต่ข้อเท็จจริงที่เรารับรู้มาหน้าวันนี้มันไม่ใช่ไงครับคนที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบก็คือ หน่วยงานที่รับผิดชอบแจกจ่ายวัคซีนออกไปต่างหากรวมทั้งขอให้รีบเปิดเผยสิครับว่าจสคนไหนอายุเท่าไหร่ได้วัคซีนยี่ห้ออะไรไปนั่นแหละครับคือหลักฐานผมก็ยังเรียกร้องอยู่ตรงนั้นอยู่ดีเพราะผมยืนยันว่าทวิตของผมก็เป็นความจริง ก็ไม่ไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของดุลพินิษฐของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าหรือเกรงอกเกรงใจสสหรือเปล่าก็เป็นเรื่องที่จะต้องถามหาข้อได้จริงกันไปครับอย่างในเรื่องของการเกิดเผยรายชื่อแลเมื่อถ้าเกิดว่ามีการเกิดเผยรายชื่อสสที่อยู่ลำตัของสิได้รับในภาคเซนติกันแล้วเนี่ยก็ะแสของคนเองก็จะต้องคำถามอยสสเหล่านั้นที่เดียวกันนะที่นี้เองมีดังใช่ไหมครับว่ากระแสที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยต้องการ ใช่ครับผมต้องการคําตอบจากรัฐบาลกับรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนี้หรือานายกเองที่ดูแลรวบอำนาจไว้ทั้งหมดนะว่าคุณจัดสรรวัคซีนไปที่ไหนอย่างไรโดยเฉพาะแอสตาราเซเนกที่มีแสนกว่าโดสและทําไมประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกมันไปอยู่ที่จังหวัดไหนเท่าไหร่อย่างไรเรื่องนี้ประชาชนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มันมาเกิดกับกลุ่มสสพวกผมก็ต้องตั้งคําถามนะครับ ก็รอคำตอบจากรัฐบาลนะ,ะไม่กังวงล่ว่าถ้าเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นคาขัดแย้งรว่า,าไังไม่เครับเพราะว่าผมผมผมเปิดประเด็นเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ประชาชนจะได้ประโยชน์นะครับผมก็ไม่ต้องการจะไปขัดแย้งกับสสท่านไหนอะไรยังไงหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดด้วยซ้าว่าผมกล่าวถึงเขาหรือเปล่างจริงๆแล้วผมก็บอกแล้วนะครับว่าในวันที่ผมไปฉีดวัคซีนที่จังหวัดกระบี่เนี่ยผมก็รู้ดีว่าผมไปเจอใครอะไรอย่างไรแล้วก็ที่ผมอ้างเรื่องของ ว่ามีการโทรสอบถามเพื่อนสสเนี่ยผมก็พูดถึงสสปริญญานะครับไม่ได้พูดถึงสสคนนั้นครับขอบคุณนะครับขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ